สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้ว แล้วก็มาอยู่กับแมตช์สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการจับกล้องมาชนกันนะคะ ในรุ่น Samsung Galaxy S เก้า Plus แบบที่แอมถืออยู่ในมืออันนี้นะคะ แล้วก็ Xiaomi Mi แปด นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราออกไปถ่ายรูปกันมาหลากหลายสถานการณ์มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ในโหมดต่างๆ โหมด Portrait โหมดปกติในที่แสงเยอะแสงน้อยนะคะ ถ่ายมาหมดเลย เพราะว่าตัวกล้องของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ มีกล้องที่มีคุณสมบัติแล้วก็คะแนนที่ใกล้เคียงกันมากๆนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แอบบอกว่ากล้องหน้าเนี่ยคือแถมให้นะคะ ให้ดูแบบเพลินๆ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะสวยแค่ไหนไปดูเลย
ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสองรุ่นนี้มีคะแนน ดี เอ็กซ์ โอ Mark นะคะที่สูสีกันมากไม่ว่าจะเป็น เอส เก้า Plus หรือว่า Xiaomi Mi แปด เองนะคะ รับรองเลยว่าสีสันระบบโฟกัส สูสีกันแบบเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะคะ โดย Xiaomi Mi แปด เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Dual Camera ที่เป็น Dual Pixel ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งสองเลนส์เลยนะคะ รูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มี โอ ไอ เอส แบบสี่แกนมาให้ด้วยนะคะ รับรองว่าการถ่ายภาพเนี่ยไม่มีสั่นไหวแน่นอน ส่วน Samsung Galaxy S เก้า Plus นะคะ เครื่องนี้ก็มาพร้อมกับกล้องหลังแบบ Dual Camera แบบ Dual Pixel เช่นเดียวกันนะคะ โดยความละเอียดทั้งสองเลนส์เลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มี โอ ไอ เอส กันสั่นให้เช่นเดียวกันเลยค่ะสำหรับเริ่มต้นสถานการณ์แรกนะคะ เราก็จะมาลองถ่ายด้วยโหมดปกติทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Mi แปด แล้วก็ Samsung Galaxy S เก้า Plus นะคะ รูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาลองเป็นโหมดที่ถ่ายภาพคนกันบ้างนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นโหมด Portrait อีกอันนึงเป็น Live Photo นั่นเองเนาะ นี่ถ่ายคนออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณแบบในรูปนี้เลยนะคะ อันนี้คือรูปตัวอย่างที่ถ่ายออกมาเลยเนาะ ลองเปลี่ยนมาเป็นโหมดปกติกันบ้างนะคะ แบบที่ไม่ต้องมีหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ถ่ายรัวๆเลยทั้งตัว Xiaomi เองแล้วก็ เอส เก้า Plus นั่นเองทีนี้นะคะเราก็ลองเปลี่ยนสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นย้อนแสงบ้างนะคะ อย่างเช่นแป้นบาร์ที่เราถ่ายมานี้ก็จะมีการย้อนแสงนิดๆหน่อยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นต้นไม้ลองถ่ายดูนะคะ ว่าสีเขียวเป็นยังไงบ้าง ถ่ายย้อนแสงแล้วออกมาเป็นยังไงบ้างนั่นเอง ต้นไม้หมู่บ้านเราเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ เราลองหมดเลย <laughs> ทุกต้นเลยนะคะ ก็จะให้เห็นทั้งสองภาพนะคะ ดูว่ากล้องทั้งสองรุ่นเนี่ยถ่ายออกมาแล้วสวยเหมือนกันไหม เพราะว่าคะแนนที่ได้ออกมาเนี่ยให้คะแนนเท่ากันเลยนะคะสำหรับ ดี เอ็กซ์ โอ Mark นั่นเอง นอกจากสถานการณ์ที่เราถ่ายให้ดูทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีสถานการณ์ตอนกลางคืนด้วยนะคะ ให้ดูว่าถ่ายรูปกลางคืนจากโทรศัพท์ทั้งสองรุ่นเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างนั่นเอง นอกจากคะแนนทั้งสองเครื่องนี้นะคะ ที่เป็นกล้องหลังที่เท่ากันเนี่ย เราก็เลยแถมให้เป็นกล้องหน้าให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ว่ากล้องหน้าของทั้งสองรุ่นเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งภาพตัวอย่างก็จะมีประมาณนี้นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหทดสอบกล้องเที่ยวนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มมากๆทุกสถานการณ์นะคะ เอาให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการซื้อโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนที่ชมอยู่นะคะ อยู่ทีมไหนก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะแฮชแท็กมาเลยว่าอยู่ทีม Xiaomi Mi แปด หรือว่า Samsung Galaxy S เก้า Plus นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารในช่องของเรานั่นเอง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ